ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเองเนาะ Just two fingers นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนใส่โค้ดนะครับใน Roblox เอ่อ map Blue Lock Rivals นะครับผมนะ ก็วิธีการใส่โค้ดก็คืออยู่ตรงนี้เลยเนาะ จะเป็นข้างล่างนะครับในมือถือเนาะ ทั้งในคอมและในมือถือเลยนะครับ กดเข้าไปนะ ซึ่งถามว่าทำไมบางคนยังใส่โค้ดไม่ได้นะครับ เอ่อ มันมีปัญหาตรงที่ว่าต้องกดไลค์แล้วก็จอยกลุ่มนะครับผม ซึ่งการกดไลค์เนี่ยก็คือง่ายๆเลยกดไลค์เกมแหละนะครับ แต่ว่าการจอยกลุ่มเนี่ย เอ่อ ไม่ใช่ว่าเราต้องไปจอย Discord เขานะครับ แต่ว่าต้องไปจอยกลุ่มเขาเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปทำกันนะครับ ซึ่งโค้ดตอนนี้ก็ <coughs> มีอยู่โค้ดเดียวนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยเค ไลค์ตัวนี้เลยเนาะ use code นี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่าเข้ากลุ่มยังไงนะครับ โอเคนะครับผมเมื่อเราเข้ามาในหน้าตัวเกมแล้วนะครับก็ให้เรากดไปเลยครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเนาะ แล้วก็ตรงนี้ครับผมจะเป็นการกดไลค์นะครับ ตรงนี้นะไอ้ตรง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้เรากดขึ้นเนาะ แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างครับผม เอ่อส่วนส่วนใหญ่จอย Discord เขาก็คือตรงนี้เลยสีฟ้าตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าเอ่อการจอยกลุ่มเขาเนี่ยให้เรากดไปตรงนี้ครับนักพัฒนานั่นเองนะ หรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะอ่านว่า developer นะครับให้เรากดเข้าไปเนาะ โอเค หลังจากที่เรากดเข้ามานะครับผม เอ่อ ถ้าเป็น ถ้าเป็นยังไม่ได้สมัครนะครับ หรือว่ายังไม่ได้กดติดตามเนี่ย ตรงนี้นะครับผม ตรงข้างล่างกิจกรรมนะครับผม มันจะมีให้กดคำว่าสมัครเนาะ สมัครเป็นสมาชิกหรือว่าเข้าร่วมชุมชนนะครับ ให้คุณผู้ชมกดเข้าไปนะครับผม แล้วก็ใช้โค้ดนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเนาะ แล้วเราจะได้เงินมาประมาณ สี่หมื่น นะครับ แล้วก็บูท บูทอีกประมาณ เอ่อ สี่สิบ นาทีนะครับผม ก็ถือว่าเป็นโค้ดที่ดีครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ